สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ WOONSEN อีกแล้วนะคะ วันนี้ WOONSEN จะมารีวิวพาไปซื้อสกุชชี่ที่ อิมพีเรียลเวิลด์สำโรงค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในบ้านนะคะกำลังจะออกจากบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวพอถึงที่อิมเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงที่อิมพีเรียลแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะ ตอนนี้อยู่ชั้น สาม เอ นะ ฉันเดี๋ยวหาที่ถ่ายเสาก่อน ไม่มีเสาไหนเลย เป็นชั้น สาม เอ นะจ๊ะ เราขึ้นมาที่ชั้น สาม เอ นะ นี่นะก็ สาม เอ ชั้นนี้นะจ๊ะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ร้านกันเลย เดี๋ยวพอเรา เดี๋ยวเราไปถึงในอิมแล้วเดี๋ยวเราจะบอกทางอีกทีนะ ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ชั้นสามนะ ก็เดินตรงไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวใกล้ถึงร้านจะบอกอีกทีนะคะ
แม่ก็
ค่ะ ตรงนี้ก็ใกล้ถึงร้านสกุชชี่แล้วนะคะ ก็เดินตรงไปเรื่อยๆนะ จะอยู่ตรงข้าม เอ่อ ราคามาอะไรดี
ลา ร้านสมศรีเยื้องๆกันร้านรองเท้า
นี่นะคะก็ตรงข้ามกับร้านสมศรีกีฬานะคะ นี่นะ ร้านนั้นเลย แล้วก็สกุชชี่จะอยู่ทางขวามือนะ
ซ้ายมือ ซ้าย
ซ้ายมือค่ะ
เนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ย
ก็มีเยอะแยะเลยนะ อันนี้ก็ Royal Soft ก็มีอันนี้ คูมะ โดนัทนะ สองพันเก้านะคะ มินิเพียบเลย นี่ค่ะ นี่นะ อะไรยี่สิบเองถูกมาก ไม่ค่อยกล้า นี้ เอ่อ เค้กโรมิเนียน นะ ก็ครัวซอง เพียบเลยของ นะ อันนี้ก็มีนะ เต็มถุงเลยค่ะ อยากมากันได้นะ อิคิรุก็มีนะ นี่เต่า อิคิรุนะคะ มีเต่าแล้วก็มากะลอง นี้สี่สิบบาท โดนัทนะ วาฟเฟิล ไอติม เพียบเลย นี้ก็มีนะ ตรงนี้ก็มีนะ อันนี้เป็น เอ่อ ขนมปัง ขนมคิตตี้นะคะ สามร้อยห้าสิบ นี้ น่าจะปังปังคุมะอันจิ๋วนะ มีแท็กด้วย นี่ก็มีโดเรมอน มี
ใช่เหรอแน่ใจไม่มีแท็กนะ
ตี้
แต่บีบ
อืมบะหมี่เพียบเลยนะ
เก็บ
อืม
ไม่วันตัดที่ถูก สโลด้วย
มาก ปังยาวก็มี
นี่ไงป๊อปคอร์นปิ้ง
ก็มีขายนอกจากนี้ก็มีพวงกุญแจนะคะ เอ่อ พวกพวงกุญแจพวกนี้ต่างๆนะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านข้างอีกนิดหน่อย
ของแท้มันต้องมีแพ็กเกจแบบนี้ ของจีนอ่ะ
เพียบเลยค่ะ ให้ดูหน้าร้านอีกทีนะ นี่ หน้าร้านจะเขียนอย่างนี้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมมาอุดหนุนร้านนี้ด้วยนะ